เป็นเมนูที่คนขอให้ทำเยอะมากๆนะคะ เมนูนี้
Healthier
Chocolate Muffin สูตรนี้คือทำง่ายหวานน้อยรสช็อกโกแลตแบบเข้มข้นมากๆอร่อยแบบขอให้ทุกคนไปลองทำดูการทำนะคะ
สูตร อร่อย ที่
วันนี้เราจะใช้เป็นกล้วยหอมทั้งหมด สองลูกที่บี้หรือว่าใช้ส้อมบี้ก็ได้
ใช้ที่ จากนั้นใส่
ใส่ไข่ไก่ แป้งโอ๊ต cocoa powder baking powder baking soda almond butter ใส่
จากนั้นใส่
SP Powder ไอเทมลับที่ทำให้มัฟฟินเนื้อฟูเนียนฉ่ำมากๆใส่ผงน้ำผึ้งแท้ตา
แล้วก็ใส่
VWow นะคะ อันนี้ทำจากน้ำผึ้งแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเข้ากันนะคะ
คนให้เข้า
จากนั้นเราจะเพิ่มความเข้มข้นด้วยดาร์กช็อกโกแลตเคล็ดลับความอร่อยของมัฟฟินสูตรนี้คือตัวนี้เลยค่ะ
และ เอส พี
Powder ที่ช่วยให้ส่วนผสมเข้ากันได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องออกแรงทำให้มัฟฟินนุ่มฟูเนื้อเนียนฉ่ำผงน้ำผึ้งแท้อันนี้ทำมาจากน้ำผึ้งแท้เข้มข้นสูงความหวานของน้ำผึ้งแท้ๆแคลน้อยกว่าน้ำผึ้งปกติอีกคือเลิศมากๆคนส่วนผสมเสร็จนะคะ
ก็ยัง แล้วก็ เขา ให้ แถม พอ
เราก็สเปรย์ olive oil นิดนึงส่วนผสมลงในแม่พิมพ์นะคะ
ตัก
แล้วก็เตรียมนำเข้าเตาอบความเข้มข้นนะคะ
เพื่อ
เราจะ top ด้วยดาร์กช็อกโกแลตอีกหนึ่งรอบเตรียมนำเข้าเตาอบตั้งไฟ
เตรียม
หนึ่งร้อยแปดสิบ อบเป็นเวลา ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนี้ก็จะได้
แค่
Healthier Chocolate Muffin มาทานเองที่บ้านง่ายๆแล้ว confirm ว่าสูตรนี้คืออร่อยมากเอ
คอน ส่วน
ส พี Powder และก็ Honey Powder สามารถไปหาซื้อกันได้แล้วนะ